การเดินทางสัมผัสอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชน ในกิจกรรม ราชบุรีดีเวอร์ ทำให้เราได้เห็นถึงวิถีชีวิตที่น่าสนใจของชาวจังหวัดราชบุรี อีกทั้งที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ก้นจีดที่เป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดราชบุรี ที่มีการปลูกแบบออร์แกนิก รวมไปถึงการส่งออกสร้างรายได้สู่ชุมชน สัมผัสการต่อยอดผลิตภัณฑ์แห่งความคิดสร้างสรรค์ที่ทำจากกล้วยตานีภายใต้ตานีแบรนด์ สัมผัสผลิตภัณฑ์ชุมชนจากเห็ดที่ชุมชนนำมาต่อยอดแปรรูปได้อย่างพิถีพิถัน สัมผัสวิสาหกิจชุมชนเกษตรชนบทบ้านหัวสะที่นำผลผลิตในชุมชน อย่างเช่นมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรมาแปรรูปสู่มะนาวน้ำผึ้งที่สามารถทานสดๆได้อย่างอร่อยเลยทีเดียว เดินทางมายังสวนหลังบ้าน สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ที่สามารถแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้ชุมชนได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ที่ราชบุรียังมีชุมชนบ้านห้วยกระบอกที่เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตจีนแคะที่ยังคงไว้ถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ดั้งเดิม
จังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้าน ศักยภาพในเรื่องของด้านทางทางด้านการเกษตรนะคะในเรื่องของ การคมนาคมที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะคะเป็นจังหวัดที่ มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมหลายๆจุดนะคะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของโลกด้วยนะคะอย่างเช่นตลาดน้ำดำเนินสะดวกในภาคการเกษตร จังหวัดราชบุรีของเราก็เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการผลิตด้านการเกษตรที่มีคุณภาพหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านพืชสัตว์หรือว่าประมงนะคะอย่างเช่นด้านพืชนะคะจังหวัดของเราเป็นแหล่งปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่มีความหอมที่สุดมะพร้าวน้ำหอมที่มีรสชาติดีนอกจากรสชาติดีแล้วเนี่ยความหอมหวานทำให้มะพร้าวน้ำหอมของจังหวัดราชบุรีเนี่ยได้รับมาตรฐาน จี ไอ พืชอีกหลายๆตัวอย่างเช่นสับปะรดหวานบ้านคาก็เช่นกันนะคะก็จะได้มาตรฐาน จี ไอ เช่นกันนะคะผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เอามาแปรรูปนะคะจังหวัดราชบุรีของเราก็ยังมีอีกหลากหลายมากนะคะไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของการแปรรูปมะนาวนะคะเอามาทำเป็นมะนาวน้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะแม้หรือแม้กระทั่งเห็ดนะคะเห็ดนะคะก็เอามาแปรรูปเป็นสินค้าที่ทำรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดเป็นอย่างดี แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะของเราก็มีหลายๆจุดนะคะเพราะว่าสภาพการทำการเกษตรของเกษตรกรในจังหวัดราชบุรีเราจะทำการเกษตรในรูปแบบของสวนในร่องสวนก็จะมีการล่องเรือถ่อเรือในสวนมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำการเกษตรแบบเชิงผสมผสานอย่างเช่นสวนหลังบ้านนะคะสวนหลังบ้านของเกษตรกรที่เขา ปลูกพืชผักหลากหลายไว้กินเองในหลังบ้านอย่างเงี้ยค่ะถ้ามาจังหวัดราชบุรีนะคะมาง่ายไม่ไกลเพราะอยู่ใกล้กรุงเทพนะคะมาแล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้พบเห็นก็คือ ผลิตภัณฑ์ ที่ชาวจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีความภูมิใจตั้งใจนะคะที่จะทำออกมารองรับทุกท่านนะคะเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นมาที่จังหวัดราชบุรีนะคะนอกจากมา ได้มาพบมาเห็นกับผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมนะคะก็ยังได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำการเกษตรนะคะพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการทำสวนมะพร้าวนะคะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำสวนมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการ ทำการเกษตร ผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ก็ราชบุรีเรามีทุกเรื่องนะคะไว้เตรียมพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ